สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นันแม่น้องไอติมนะคะ รถมาเอากากข้าวโพดมาส่ง โอ้ น่าจะได้200กำลังจะหอบ เสื้อไป ให้เจไอติมนะคะแล้วแม่ก็โทรมาพอดีเนาะรถมาส่งกากข้าวโพดนะคะ น่าจะได้200กระสอบนะคะ ที่เดิมจ้ะ มองเดิมเลยอ้าย อันนี้จะโบขาวของเรานะคะ รู้สึกไม่ได้ออกกล้องนานแล้ว ดูตัวมันผอมลงแล้วนี่ทุกคน โอ้มันหิวแล้ว
ไอเนี่ย ไงแท้ ไม่เนี่ย
ไอ้ยายมันเหมือนกันนะ
เกี่ยวเขาแล้วแล้วเขาก็ตากแล้วเนาะเอามากระปลูกแล้วเนาะ เขาปลูกไปนี่จ้ะ เขาเริ่มปลูกยัง จ้า
ปลูกแล้วปลูกแล้ว เขาต้องมีคน
เกไปให้น้ำวัวนะคะทุกคน ก็เกี่ยวข้าวเสร็จก็จะประมาณนี้นะคะ ให้น้ำวัวเอาวัวออกไปผูกได้นะคะทุกคน ดูท้องฟ้านี้ท้องฟ้าสวยใช่ปะ ถ่ายรูปนี่สวย ท้องฟ้าสวยมากทุกคน
เกลี้ยงเลยเหรอ ไม่เหลือเศษ
เกลี้ยงจ้ะ ประมาณ 11 โมงนี่ก็เกลี้ยงแล้ว
ไม่เหลือ
ไม่เหลือ
อันนี้เลย
<laughs> ไม่เหลือเศษให้
ให้ฟ้องก่อนแล้ว ใครโทรมา
ก็เดี๋ยวจะใส่ให้กินอีกสัก3ถุง แล้วก็รอใส่ตอนเย็นทีเดียวเราเดี๋ยวไปดูน้ำก่อน อันนี้ใส่ให้กิน8 โมง ประมาณ17 ถุง แล้วก็ประมาณ 11 นี้หมดแล้ว น้ำยังอยู่นะคะทุกคน ก็ถ้าร้อนมันไม่ค่อย มันขี้มันเริ่มเยอะแล้วทุกคน มันก็ไม่ค่อยลงไปนอนเท่าไหร่นะ ส่วนมากมันก็จะนอนข้างบนเนาะ เพราะว่า มันยังมีขี้แล้วมันยังแบบมันยังเย็นอยู่อะทุกคน เพราะว่ามันเริ่มขึ้นมาขี้ ข้างบนแถวๆนี้แล้วนะคะ ก็ส่วนมากขี้มันจะไปกองอยู่ตรงกลางทำไมก็ไม่รู้ <laughs> ตัวนี้ก็ลงไปนอนน้ำแล้วหนึ่ง ก็สต็อกข้าวโพดเรานะคะ เหลืออีกแค่ประมาณ 10 ถุงเนาะ แล้วพี่เขาก็มาส่งพอดีนะคะ ก็หลังเกี่ยวข้าวเสร็จ บ้านเราก็จะประมาณนี้นะคะ เอาวัวออกไปผูกเนาะ แล้วก็ ตอนเที่ยงก็ไปให้น้ำนะคะ ตอนเย็นก็ไล่กลับมาใส่ฟางให้มันกินในคอกนะคะ ตอนเช้าก็เอา ออกมันไปผูกนะคะ ทุกคน เมื่อก่อนสมัยแม่ซื้อควาย ไปลงโรงฆ่านะคะ ทุกคนก็จะเอาควายไปผูกตามร่มมาให้กันนะคะ ก็ประมาณ 10 ตัวบ้าง 20 ตัวบ้างก็ประมาณนั้นนะคะ ก็ทุกวันนี้เปลี่ยนจากการ ส่งควายทำเนื้อเนาะก็เปลี่ยนจากไปเป็น มาขุนควายแทนนะคะขุนควายก็จะสบายหน่อยนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราให้มันแค่ตอนเช้ากับตอนเย็นนะคะ ถ้าสมมติว่าเดินมาประมาณตอนเที่ยงๆแล้วหมดตามรางหมดเกลี้ยงเราก็จะใส่ให้มันแค่3ถุงถึง4ถุงแค่นั้นนะคะ ทุกคนแล้วก็ ใส่แค่ว่าพอให้มันกินคนละนิดคนละหน่อยเนาะให้มันอยู่ท้องไปก่อนนะคะ แล้วก็ จะใส่ให้มันอีกทีก็คือช่วงเย็นเลยเนาะก็ถ้าตัวไหนมันอิ่มมันก็จะนอนแบบนี้แล้วทุกคนดูมันนอนเหมือนคนเลย <laughs> บางตัวมันนอนแบบมันนอนเหมือนกับมันตายเลยอะทุกคน <laughs> ก็ประมาณนั้นนะคะ ก็ขุนควายก็สบายนะคะทุกคน ก็คิวเกี่ยวเนาะก็เหลืออีกประมาณ 3-4 วันนะคะ 4-5 วันเนาะประมาณนั้นก็น่าจะหมดคิวเกี่ยวแล้วนะคะ ก็ปกติเนาะก็เมื่อปีที่แล้วก็อยู่ประมาณช่วงสิ้นเดือนนะคะ27-28เนาะเมื่อปีที่แล้วนะก็จะประมาณนี้นะคะ ปีนี้ก็น่าจะหมดก่อน27-28นะคะ ก็ต้องรอดูเหมือนกัน แต่ว่าถามว่าแถวละแวกข้าวมันยังเหลือเยอะไหมข้าวมันก็ยังเหลือเยอะเนาะแต่ว่า เนาะบางที่เขาก็ไม่ได้เกี่ยวเราไงทุกคน นั่นแหละ ก็อย่างที่ทุกคนรู้นั่นแหละ บ้านนู้นก็ออกรถเกี่ยวบ้านนี้ก็ออกรถเกี่ยวนะคะรถเกี่ยว เกือบจะทุกบ้านนะคะ ทุกคนบางคนก็ ออกใหม่เลยอะไรนะคะ ประมาณนี้เนาะก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะคะว่าจะเอารถของใครนะคะ ก็ประมาณนั้นเนาะแต่ว่าฝั่งรถเรานะคะคิวรถของเราก็น่าจะประมาณอีก 4-5 วันก็น่าจะหมดนะคะ ก็วันนี้ ไม่ได้ออกงานคู่นะคะเนื่องจากออกงานคู่2วันนะคะ ติดกันแล้วก็ วันนี้ฉายเดียวนะคะ อีกคนไปบ้านสวายเนาะอีกคนอยู่บ้านขวาวนะคะ ทุกคนก็คันใหญ่จะอยู่บ้านขวาวนะคะ ส่วนคันเล็กก็ จะไปบ้านสวายนะคะ ก็ไล่ ตามคิวงานกันไปนะคะ ทุกคน ค่ะก็สำหรับคลิปนี้แล้วเราก็จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะทุกคน